ประเทศไทยของเรานั้น อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาและธรรมชาติอันงดงาม แต่เบื้องหลังความเขียวขจีและความเงียบสงบที่หลายคนใฝ่หาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจนั้น ยังมีเรื่องราวอีกด้านหนึ่งที่ถูกเล่าขานต่อกันมา เรื่องราวของความเร้นลับ ปริศนา และสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของพงไพรลึก และมักจะปรากฏกายออกมาในรูปของเสียง เสียงที่คอยเชื้อเชิญ ล่อลวง และบางครั้งก็นำพานักเดินทางผู้ไม่ประสีประสาไปสู่จุดจบอันน่าสะพรึง ผมเองได้ยินเรื่องเล่าเหล่านี้มามากตลอดชีวิต ทั้งจากคนในพื้นที่ ชาวบ้านที่ใช้ชีวิตผูกพันกับป่า นักเดินป่าผู้มากประสบการณ์ หรือแม้แต่นักวิจัยที่ศึกษาเรื่องราวพื้นถิ่น และสิ่งที่ผมค้นพบคือ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาในภาคเหนือ ภาคตะวันตก หรือแม้แต่ภาคอีสานที่ดูเหมือนจะห่างไกลจากความลึกลับของป่าดงดิบ ก็ล้วนมีเรื่องราวของเสียงหลอนที่ไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าทั่วไป ไม่ใช่เสียงของลมพัด หรือลำธารไหล แต่เป็นเสียงที่จงใจจะเข้าถึงจิตใจมนุษย์ เข้าถึงความรู้สึกที่เปราะบางที่สุด และล่อลวงให้ก้าวเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีใครเคยกลับออกมาได้ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวเหล่านั้น เรื่องราวที่ผมได้รวบรวมและกลั่นกรองมาอย่างดี เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับความรู้สึกเย็นเยือกนั้น ผ่านผืนป่าหลายแห่งในประเทศไทย เรื่องแรกนี้เกิดขึ้นในป่าลึกแถบเทือกเขาหลวงเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ป่าแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ ความงามของธรรมชาติที่ยังคงบริสุทธิ์ และความท้าทายสำหรับนักเดินป่า แต่มันก็เป็นสถานที่ที่เรื่องเล่าของวิญญาณป่า หรือเจ้าที่เจ้าทางที่แรงกล้าถูกพูดถึงบ่อยครั้ง นัทและพลอยเป็นคู่รักหนุ่มสาวที่รักการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจ พวกเขาตัดสินใจที่จะไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติที่เชียงดาวในช่วงฤดูหนาว หวังจะสัมผัสอากาศเย็นสบายและชมทะเลหมอกยามเช้า ทุกอย่างเริ่มต้นอย่างสวยงาม วันแรกของการเดินป่า พวกเขาได้ชมทิวทัศน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ สูดอากาศบริสุทธิ์ และถ่ายภาพเก็บความทรงจำมากมาย จนกระทั่งถึงช่วงเย็นของวันที่สอง ขณะที่พวกเขากำลังกางเต็นท์อยู่ริมลำธารเล็กๆ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปไป ความอบอุ่นของแสงอาทิตย์ยามบ่ายคล้อย ถูกแทนที่ด้วยความหนาวเย็นที่กัดกินเข้ามาถึงกระดูก เสียงธรรมชาติรอบข้างดูเหมือนจะเงียบงันลงผิดปกติ ราวกับว่าป่ากำลังกลั้นหายใจรอคอยอะไรบางอย่าง นัดกำลังง่วนอยู่กับการก่อไฟ ส่วนพลอยก็จัดเตรียมข้าวของภายในเต็นท์ เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังดูคล้ายเสียงเรียกชื่อของเธอ พลอย พลอย ดังขึ้นมาจากทิศทางของป่าทึบเบื้องหลังเต็นท์ พลอยชะงักมือ ใบหน้าเซียดเผือด เธอหันไปมองนัดที่ยังคงหันหลังให้เธอ นัด นายเรียกฉันเหรอ พลอยถามเสียงสั่น นัดหันกลับมามองพลอยด้วยความประหลาดใจ เปล่านี่ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย พลอยกลืนน้ำลายเอื้อก เธอหันกลับไปทางป่าอีกครั้ง ดวงตาพยายามมองหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดครึ้มที่เริ่มคลืบคลานเข้ามา ฉันได้ยินเสียงเหมือนใครเรียกชื่อฉันน่ะ พลอยบอกนัดด้วยน้ำเสียงกังวล นัดพยายามปลอบ คงเป็นเสียงลมพัดกระทบกิ่งไม้ หรือไม่ก็สัตว์ป่านั่นแหละ เธอคงคิดมากไปเอง แต่พลอยก็ยังไม่สบายใจ เธอจับมือนัดไว้แน่น ขณะที่พวกเขานั่งกินอาหารรอบกองไฟ ความเงียบเป็นเพื่อนของพวกเขาในคืนนั้น นานๆ ครั้งจะมีเสียงจิ้งหรีดเรไรดังขึ้น หรือเสียงหมาป่าเห่าไกลๆ แต่ไม่มีเสียงเรียกชื่อนั้นอีก จนกระทั่งย่างเข้ากลางดึก หลังจากที่ทั้งคู่หลับไปได้ได้นาน พลอยสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สบายตัว อากาศภายในเต็นท์เย็นยะเยือกกว่าที่ควรจะเป็น และเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเธออยู่ ทันใดนั้น เสียงกระซิบเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม และมันไม่ใช่แค่เสียงเรียกชื่อ แต่เป็นเสียงของนัด เสียงที่คุ้นเคย น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยกำลังเรียกเธอจากภายนอกเต็นท์ พลอย ตื่นได้แล้ว มานี่หน่อยสิ มีอะไรจะให้ดู เร็วเข้าสิที่รัก น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตา ความนุ่มนวล เป็นเสียงของนัดอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถ้านัดนอนอยู่ข้างเธอ แล้วใครกันละ่ะที่อยู่ข้างนอกนั้น พลอยรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ เธอเคยได้ยินเรื่องเล่าของผีป่าหรือพรายไม้ที่ชอบล่อลวงคนด้วยการเลียนเสียงคนที่เรารัก ให้เดินตามเข้าไปในป่าลึกแล้วก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย
เธอหลับตาลงแน่น พยายามข่มความกลัวไว้ในใจ เธอจับมือนัดที่นอนอยู่ข้างๆ พลอยสะดุ้งเมื่อสัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบผิดปกติจากร่างของนัด แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นมอง ก็พบว่านัดยังคงนอนหายใจสม่ำเสมออยู่ตรงนั้น ความเย็นนั้นมาจากมือของเธอเองที่กำลังสั่นสะท้านต่างหาก เสียงเรียกจากข้างนอกหยุดไปชั่วขณะ มีเพียงความเงียบที่กดดันราวกับถูกบีบรัด แล้วเสียงก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้เข้ามาที่เต็นท์มากขึ้น น้ำเสียงยังคงเป็นของนัด แต่เริ่มมีความเร่งร้อนและแฝงไว้ด้วยความไม่พอใจเล็กน้อย พลอย ทำไมไม่ยอมออกมา รีบออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันรอไม่ไหวแล้วนะ พลอยตัวสั่นจนควบคุมไม่ได้ เธอพยายามกลั้นหายใจและภาวนาในใจ ขอให้มันหายไป ขอให้เธอตื่นจากฝันร้ายนี้ เธอเอาผ้าห่มคลุมโปงพยายามไม่สนใจเสียงนั้น แต่ยิ่งพยายามไม่สนใจ เสียงนั้นก็ยิ่งดังขึ้นและใกล้เข้ามา ราวกับว่ามันกำลังย่างกรายอยู่รอบเต็นท์ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเดินวนรอบเต็นท์ เสียงนั้นหยุดลงที่หน้าเต็นท์ พลอยได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วๆดังลอดเข้ามา ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองเข้ามาที่เธอ วินาทีนั้น พลอยได้ยินเสียงที่แตกต่างออกไป เสียงที่แหบห้าว เสียงที่ไม่ใช่ของนัด เสียงที่มาจากลำคอที่แห้งผาก ราวกับว่ามันพยายามจะเลียนแบบเสียงมนุษย์อย่างเต็มที่ แต่มันกลับเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นและผิดหวัง แก ไม่ตามมา งั้นหรือ แล้วเสียงนั้นก็หายไป พร้อมกับความเงียบที่กลับคืนมาอีกครั้ง พลอยไม่กล้าขยับตัว ไม่กล้าหายใจ แม้แต่จะลืมตา เธออยู่แบบนั้นจนกระทั่งแสงแรกของวันรุ่งขึ้น เริ่มสาดส่องเข้ามาในเต็นท์ และนัดก็ตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงง ที่เห็นพลอยนอนตัวแข็งอยู่ข้างๆ พลอยเล่าเรื่องทั้งหมดให้นัดฟัง นัดเองก็ตกใจไม่แพ้กัน พวกเขารีบเก็บของและตัดสินใจยุติการเดินทางในวันนั้นทันทีที่รุ่งเช้า พวกเขาเดินป่าออกมาด้วยความหวาดระแวงตลอดทาง ไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังกลับไปมอง และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พลอยกับนัดก็ไม่เคยคิดจะกลับเข้าไปในป่าลึกแถบนั้นอีกเลย เสียงเรียกชื่อที่คุ้นเคยนั้น ยังคงหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำของพลอยจวบจนวันนี้ เป็นเครื่องย้ำเตือนว่า ป่าไม่ได้มีเพียงความงาม แต่ยังมีความลึกลับที่พร้อมจะฉกฉาเอาทุกสิ่งไปจากเราได้ทุกเมื่อ อีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่ป่าทึบทางภาคตะวันตกของประเทศไทย บริเวณรอยต่อจังหวัดกาญจนบุรีและตาก ที่นี่เป็นพื้นที่ของป่าดงดิบที่แท้จริง มีสัตว์ป่าชุกชุม และเป็นที่เลื่องลือเรื่องอาถรรพ์ป่าที่แรงกล้า เรื่องเล่านี้มาจากทีมสำรวจป่าของกรมป่าไม้กลุ่มหนึ่ง ที่เข้าไปทำแผนที่และสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ในพื้นที่ที่ไม่มีมนุษย์เข้าไปเหยียบมาก่อน ทีมสำรวจประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ ห้า คน ซึ่งนำโดยคุณมานะ หัวหน้าทีมผู้มีประสบการณ์สูงในงานภาคสนาม พวกเขาตั้งแคมป์อยู่กลางป่าลึกมาเกือบสัปดาห์ ทุกวันคือการเดินสำรวจ ฝ่าฟันป่าทึบ และเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าอันตรายต่างๆ ในคืนหนึ่งที่อากาศหนาวเย็นจับใจ หลังจากการทำงานที่เหน็ดเหนื่อย ทุกคนกำลังพักผ่อนรอบกองไฟ คุณมานะกำลังต้มน้ำเพื่อชงกาแฟร้อนๆ ทันใดนั้น เสียงร้องไห้ของเด็กทารกก็ดังขึ้นมาจากป่าทึบ เสียงนั้นแผ่วเบาในตอนแรก แต่ก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น เป็นเสียงที่ฟังดูน่าเวทนา น่าสงสาร ราวกับเด็กทารกถูกทิ้งไว้กลางป่าเพียงลำพัง ทุกคนในทีมหยุดชะงัก ต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจและสับสน เสียงอะไรนะ่ะ หนึ่งในทีมงานเอ่ยถาม เหมือนเสียงเด็กร้องไห้ อีกคนกระซิบตอบ คุณมานะขมวดคิ้วแน่น เขามีประสบการณ์ในป่ามานานหลายสิบปี ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน ป่าลึกขนาดนี้จะมีเด็กทารกได้ยังไง เสียงร้องไห้ยังคงดังต่อเนื่อง คราวนี้มันดูเหมือนจะใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่ง ทุกคนในทีมเริ่มกระสับกระส่าย ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ที่อยากจะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ไปดูกันไหมครับหัวหน้า เผื่อมีใครหลงป่ามา คุณมานะยังคงนิ่ง เขากำลังพยายามคิดวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบคอบ แต่เสียงร้องไห้นั้นช่างน่าสงสารเหลือเกิน จนแทบจะทำให้ทุกคนลืมความระมัดระวังไปได้ง่ายๆ ในที่สุด คุณมานะก็ตัดสินใจ เอาละ เดี๋ยวฉันกับนายสมศักดิ์จะไปดู คนอื่นอยู่เฝ้าแคมป์ไว้ ห้ามไปไหนเด็ดขาด คุณมานะและสมศักดิ์คว้าไฟฉายและมีดพร้า แล้วมุ่งหน้าไปทางทิศทางของเสียงร้องไห้ เสียงนั้นนำพวกเขาเข้าไปในป่าลึก มืดมิด และหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ เสียงร้องไห้ดูเหมือนจะอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก พอเข้าไปไกล มันก็เหมือนจะขยับออกไปอีก ราวกับจงใจจะหล่อลวงให้พวกเขาตามเข้าไปเรื่อยๆ ทั้งสองคนเดินลัดเลาะไปตามพุ่มไม้และเถาวัลย์ เสียงสัตว์ป่ากลางคืนเงียบสนิท มีเพียงเสียงร้องไห้ของเด็กทารกที่นำทางพวกเขา
ผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง พวกเขาเข้ามาถึงบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมหนาทึบ จนแสงจันทร์ไม่สามารถส่องลงมาได้ อากาศรอบข้างเย็นเยือกผิดปกติ และกลิ่นอับชื้นก็โชยมาปะทะจมูก เสียงร้องไห้หยุดลงทันทีเมื่อพวกเขามาถึงจุดนั้น ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ราวกับว่าป่ากำลังรอคอยคำตอบอะไรบางอย่าง คุณมานะฉายไฟไปรอบๆ ไม่พบร่องรอยของเด็กทารก หรือแม้แต่คนหลงป่าใดๆ แปลกนะหัวหน้า ทำไมเสียงมันถึงหยุดกระทันหันแบบนี้ สมศักดิ์กระซิบ คุณมานะพยักหน้า สีหน้าเคร่งเครียด เขาเริ่มรู้สึกไม่ชอบมาพากล ทันใดนั้น เสียงผิวปากแผ่วๆ ก็ดังขึ้นมาจากทิศทางด้านหลังของพวกเขา เป็นทำนองเพลงกล่อมเด็กที่ชาวบ้านป่าแถบนี้มักจะร้องให้ลูกหลานฟัง ทำนองนั้นฟังดูคุ้นเคย แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นหวาบไปทั่วทั้งสันหลัง คุณมานะและสมศักดิ์หันควับกลับไปทางที่มาของเสียง ไฟฉายส่องกระทบเข้ากับเงาตะคุ่มตะคุ่ม รูปร่างสูงใหญ่ ยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ผุพัง เงาไม่ได้ขยับเขยื้อน แต่กลับให้ความรู้สึกหนักอึ้งราวกับมีชีวิต ใครน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ คุณมานะตะโกนออกไป เสียงของเขาดูสั่นเล็กน้อย เงาตะคุ่มตะคุ่มยังคงนิ่ง ไม่ตอบอะไร มีแต่เสียงผิวปากนั้นที่ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันเร็วกว่าเดิมและดังขึ้น เหมือนกำลังเยาะเย้ย สมศักดิ์ที่ยืนอยู่ข้างๆ สัมผัสได้ถึงกลิ่นเน่าเหม็นโชยมาอ่อนๆ ไม่ใช่กลิ่นของสัตว์ตาย แต่เป็นกลิ่นที่เหมือนอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ของมีชีวิต ถอยเถอะหัวหน้า ไม่ดีแล้ว สมศักดิ์กระซิบ คุณมานะเองก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่อาจเข้าใจได้ มันเป็นความรู้สึกที่กดดันและอันตรายถึงขีดสุด ทันใดนั้น ดวงไฟสีแดงสองดวงก็สว่างวาบขึ้นมาจากตรงกลางของเงาตะคุ่มตะคุ่มนั้น มันไม่ใช่ดวงตาของสัตว์ป่าทั่วไป แต่เป็นดวงตาที่เปล่งประกายด้วยความอาฆาตและความหิวกระหายบางอย่าง เสียงผิวปากเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหบห้าว เสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนหญิงชราที่พยายามจะหัวเราะ แต่กลับได้ยินแค่ลมที่ผ่านลำคอออกมา เสียงนั้นก้องกังวานไปทั่วป่า ราวกับป่ากำลังตอบรับและร่วมหัวเราะไปด้วย คุณมานะรู้ทันทีว่าพวกเขาได้ล้ำเส้นเข้าไปในแดนของสิ่งที่ไม่ควรก้าวก่าย พวกเขาเคยได้ยินเรื่องเล่าของผีป่าแม่ลูกอ่อน หรือพรายไพรที่ชอบล่อลวงคนด้วยเสียงเด็กอ่อน และเสียงผิวปากที่คุ้นเคย เมื่อได้ยินแล้วจะต้องเดินตามเข้าไปในป่าลึก แล้วก็ไม่มีใครได้กลับออกมาอีกเลย วิ่งเลยสมศักดิ์วิ่ง คุณมานะตะโกนสุดเสียง ทั้งสองหันหลังกลับ วิ่งหนีสุดชีวิตโดยไม่คิดชีวิต พวกเขาวิ่งฝ่าป่าทึบท่ามกลางความมืดมิด มีแต่เสียงหัวเราะอันน่าขนลุกที่ยังคงตามติดมาไม่ห่าง พวกเขาเกือบจะพลาดท่าหลายครั้ง ล้มลุกคลุกคลานไปตามทาง แต่ด้วยสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอด ทั้งสองคนก็สามารถกลับมาถึงแคมป์ได้ในที่สุด ด้วยสภาพที่หอบเหนื่อยและใบหน้าซีดเผือด ลูกทีมที่รออยู่ตกใจเมื่อเห็นสภาพของทั้งสองคน คุณมานะสั่งให้ทุกคนรีบเก็บของทันที และออกจากป่าแห่งนั้นโดยไม่รอให้รุ่งเช้า พวกเขาต้องเดินป่าท่ามกลางความมืดมิด และอันตรายอื่นๆตลอดคืน แต่ไม่มีใครกล้าบ่น เพราะไม่มีใครอยากจะอยู่ให้เจอเสียงหัวเราะของสิ่งลี้ลับนั้นอีก เรื่องสุดท้ายนี้พาเราขึ้นไปทางภาคอีสาน บนยอดภูหลวงจังหวัดเลย พื้นที่ที่โดดเด่นด้วยธรรมชาติอันสวยงามและอากาศที่บริสุทธิ์ แต่ก็เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักเดินป่า ถึงเรื่องราวแปลกประหลาดที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่หลงเข้าไปในป่าลึก อาจารย์สมภพเป็นนักพฤกษศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ เขามีความหลงไหลในการศึกษาพืชพันธุ์ในพื้นที่สูง และภูหลวงก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เขาใฝ่ฝันจะไปสำรวจมานาน เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปเพียงลำพัง พร้อมอุปกรณ์อย่างชีพและเครื่องมือวิจัยครบครัน วันแรกและวันที่สองของการสำรวจผ่านไปอย่างราบรื่น อาจารย์สมภพได้พบกับพืชพันธุ์หายากมากมาย เขามีความสุขกับการทำงานที่เขารัก ท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติ จนกระทั่งในคืนที่สามขณะที่อาจารย์สมภพกำลังนั่งบันทึกข้อมูลอยู่ ภายในเต็นท์เสียงกระซิบแผ่วๆก็ดังขึ้นมาจากภายนอก มันไม่ใช่เสียงลมพัด แต่เป็นเสียงที่ฟังดูคล้ายเสียงคนกำลังพูดคุยกันอยู่ แต่จับใจความไม่ได้ อาจารย์สมภพเงยหน้าขึ้นจากสมุดบันทึก เขาปิดไฟฉายในมือแล้วลองเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นยังคงอยู่ มันดังขึ้น และฟังดูเหมือนมีคนจำนวนมากกำลังพูดคุยกันอย่างจอแจ เหมือนกำลังมีงานรื่นเริงหรืองานฉลองอะไรอยู่ใกล้ๆ
อาจารย์สมภพรู้สึกสับสน เขามาสำรวจในพื้นที่ห่างไกล ไม่มีหมู่บ้านหรือชุมชนใด ๆ ในระยะหลายสิบกิโลเมตร แล้วเสียงคนมากมายนี้มาจากไหน
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นระคนความสงสัย อาจารย์สมภพตัดสินใจเปิดไฟฉายและออกจากเต็นท์ เขาเดินตามเสียงไปอย่างช้าๆ เสียงนั้นนำพาเขาไปสู่ใจกลางป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และเถาวัลย์ปกคลุมหนาทึบ ยิ่งเดินเข้าไป เสียงพูดคุยก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อาจารย์สมภพมั่นใจว่านั่นคือเสียงของมนุษย์ เสียงหัวเราะ เสียงสนทนา เสียงดนตรีพื้นบ้านแผ่วๆ ราวกับว่ามีงานเลี้ยงใหญ่กำลังดำเนินอยู่ เขาก้าวเข้าไปใกล้จุดที่คิดว่าเป็นที่มาของเสียง ความตื่นเต้นเริ่มครอบงำเขา ราวกับว่าเขากำลังจะค้นพบหมู่บ้านลับที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน ทันใดนั้น เสียงพูดคุย เสียงหัวเราะ และเสียงดนตรีทั้งหมดก็พลันเงียบสงัดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ราวกับว่าเสียงเหล่านั้นไม่เคยมีอยู่จริง อาจารย์สมภพยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืดมิด มีเพียงแสงจากไฟฉายในมือที่ส่องนำทาง เขาฉายไฟไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบร่องรอยของคน หรือสิ่งของใดๆ นอกจากต้นไม้และพงหญ้า ความรู้สึกประหลาดเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของเขา บรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากความมีชีวิตชีวาของเสียงผู้คน กลายเป็นความเงียบที่น่าขนลุกและกดดัน ทันใดนั้น เสียงกระซิบอีกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างหูของเขา เป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบา แต่ชัดเจน ราวกับมีคนยืนอยู่ข้างๆ และกระซิบโดยตรง กลับไป อย่ารบกวนพวกเรา อาจารย์สมภพสะดุ้งสุดตัว เขากระโดดถอยหลังไปหลายก้าว มือเท้าเริ่มเย็นเฉียบ เขามั่นใจว่าเมื่อสักครู่ไม่มีใครอยู่ใกล้เขาเลย เขารีบฉายไฟไปรอบๆอีกครั้ง แต่ก็ไม่พบร่องรอยของสิ่งผิดปกติใดๆ แล้วเสียงกระซิบนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงกระซิบมากมาย เสียงกระซิบจากรอบทิศ จากใต้ดิน จากบนฟ้า จากต้นไม้ จากก้อนหิน เสียงเหล่านั้นพูดประโยคเดิมซ้ำๆ แล้วเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ กลับไป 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 เสียงกระซิบเหล่านั้นเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงที่โหยหวนคล้ายเสียงลมพายุที่พัดผ่านช่องเขา มันดังจนแทบจะทำให้แก้วหูของอาจารย์สมภพแตก เขารู้สึกเหมือนมีแรงกดดันบางอย่างกำลังบีบรัดเขาจากทุกทิศทาง ด้วยสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอด อาจารย์สมภพหันหลังกลับแล้ววิ่งหนีสุดชีวิต เขาวิ่งแบบไม่คิดชีวิต ไม่ได้สนใจว่ากำลังวิ่งไปทางไหน ขอแค่ให้พ้นจากเสียงกระซิบอันน่าหวาดกลัวเหล่านั้น เขาวิ่งไปเรื่อยๆ จนล้มลงด้วยความเหนื่อยอ่อน ห่างจากจุดเดิมมาไกลพอสมควร
เสียงกระซิบเหล่านั้นยังคงตามติดเข้ามาในความรู้สึก แต่ก็เริ่มแผ่วเบาลงเรื่อยๆ เมื่อรวบรวมสติได้ อาจารย์สมภพก็รีบเดินทางกลับไปยังเต็นท์ของเขาในทันที เขารีบเก็บข้าวของทั้งหมด และเดินทางออกจากป่าภูหลวงในคืนนั้นเลย โดยไม่คิดที่จะรอให้รุ่งเช้า แม้จะต้องฝ่าฟันอันตรายและอุปสรรคมากมาย แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะอยู่ต่อแม้แต่นาทีเดียว อาจารย์สมภพกลับมาถึงบ้านด้วยสภาพที่อิดโรยและใบหน้าซีดเพลียด เขานอนสมอยู่หลายวันด้วยอาการไข้ และฝันร้ายที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบเหล่านั้น เขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟัง และได้ทราบภายหลังว่า ชาวบ้านในพื้นที่นั้นมีเรื่องเล่าของเจ้าป่า หรือวิญญาณผู้พิทักษ์ป่า ที่มักจะปรากฏตัวในรูปของเสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงผู้คน เสียงดนตรี หรือเสียงกระซิบ เพื่อทดสอบและขับไล่ผู้ที่ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของพวกเขา เรื่องราวของนัทและพลอยที่ได้ยินเสียงเรียกชื่อของคนรักที่ไม่ใช่คนรัก เรื่องราวของทีมสำรวจป่าที่ถูกล่อลวงด้วยเสียงร้องไห้ของเด็กทารก และเรื่องราวของอาจารย์สมภพที่ได้ยินเสียงพูดคุยและเสียงกระซิบจากป่าลึก เหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องเล่ามากมาย ที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังอำนาจและความเร้นลับของป่าเขาในประเทศไทย สิ่งเหล่านี้สอนให้เราเข้าใจว่า ธรรมชาติไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ที่เราจะเข้าไปเก็บเกี่ยวความสุข หรือใช้ประโยชน์เพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นพื้นที่ที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง มีกฎเกณฑ์ที่มนุษย์อาจยังไม่เข้าใจ และมีผู้ดูแลที่มองไม่เห็นคอยปกปักรักษา ดังนั้นเมื่อเราต้องเข้าไปในป่าเขาที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าด้วยวัตถุประสงค์ใดก็ตาม จงจำไว้เสมอว่าให้ทำตัวให้สุภาพ ให้ความเคารพต่อสถานที่ และรับฟังเสียงของป่าอย่างระมัดระวัง เพราะบางครั้งเสียงที่คุ้นเคย หรือเสียงที่ดูเหมือนจะชวนเชิญ อาจไม่ใช่เสียงของสิ่งมีชีวิตที่คุณรู้จัก แต่เป็นเสียงจากบางสิ่งที่จ้องจะช่วงชิงความสุข และอาจจะถึงชีวิตของคุณไปได้ทุกเมื่อ
จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ และอย่าได้หลงเชื่อเสียงแปลกๆ ที่เรียกคุณจากความมืดมิดของพงไพร เพราะบางครั้ง สิ่งที่ป่ากระซิบเรียกชื่อคุณ อาจไม่ใช่เพื่อเชื้อเชิญให้คุณเข้าไปใกล้ แต่มันอาจจะกำลังกระซิบคำอำลาสุดท้ายให้คุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็เป็นได้